สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ องค์การมหาชน หรือ CEA ประกาศผลผู้ที่ได้รับรางวัล งานประกาศรางวัลความเป็นเลิศทางความคิดสร้างสรรค์ ประจำปี 2567 หรือ Creative Excellence Award 2024 สำหรับผลงานสร้างสรรค์ที่โดดเด่นใน 3 หมวดได้แก่ Creative City Award Creative Business Award และ Creative Social Impact Award ที่สะท้อนให้เห็นถึงการประยุกต์ใช้ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจของประเทศ โดยมีนักสร้างสรรค์ ผู้ประกอบการสร้างสรรค์ หน่วยงาน องค์กร หรือสถาบันต่างๆ เข้าร่วมรับรางวัลทั้งหมด 15 รางวัล จำนวน 18 ผลงาน งานประกาศรางวัลในครั้งนี้ ได้รับเกียรติจากนายประเสริฐจันทรวงศ์ทอง รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เป็นประธานมอบรางวัล